ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวสวนอินทผลัมนะครับ ของโฟร์แมนนะครับ ที่ผมได้มาถ่ายบางปีที่แล้วนะครับ ปีนี้มาติดตามผลนะครับ ตามที่คำเรียกร้องของ FC นะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากเบิ่งผลนะครับ ติดตามอีกว่าสิเป็นจังไดนะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าสิออกหลายกว่าปีกายนะครับ ปีนี้
500
เบิ่งเงินนี่ครับเป็นหัวมุงไว้อย่างดี อันนี้เป็นผ้าอิหยังก่อกันฝนบ่ผ้ากันฝนมาให้มันเน่าครับ เวลามันสุกนะครับ ปีนี้ออกเท่าไหร่ครับพ่อแม่นนี่
500
500ช่อสิ
เออ
500ช่อ500ทลายนะครับ ปีนี้ออกหลายครับ แต่ปีไก่มานี่บ้านหลายบัดนี้เด้แล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าสิออกแบบหลายแล้วก็มีแต่ลูกมีแต่หน่วยใหญ่ๆพร้อมครับ เบื้องระบบน้ำครับ ระบบน้ำก็คือเป็นระบบท่อที่อีนี่แหละครับหดใส่เหงาเลยครับพี่น้อง ถ้าน้ำถึงนี่ก็สิหน่วยก็สิออกดีบ่ค่อยล้นมันไดครับปีใดถ้าน้ำถึงก็อาจสิได้ผลดีอยู่แต่ระบบน้ำดีได้อจ้ะนี่พูนแท่งน้ำเพิ่นครับแท่งน้ำเพิ่นถังเท่าไหร่พ่อแม่น
1,000 ลิตรบ่วะ
ถัง1,000 ลิตรบ่ข้างล่างนะครับข้างล่างแท่งน้ำนะครับสิมีแอร์แวร์อยู่2ตัวนะครับแอร์แวร์คือเป็นตัวดันน้ำซอยนะครับ ใส่ลมนะครับ ใส่อากาศดันน้ำให้ไม่ไปหอดปลายสายนะครับ เดี๋ยวพายางเบิงสวนข้างในกันครับพี่น้อง ปีนี้บ่ทันสุกวันไหนปีนี้บ่ได้ซิมเลย
นี่มาเร็ว
ถ้านะครับ ถ้าได้หยุดงานอีกนะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิงให้เบิงตอนมันที่มันสุกนะครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาว่างมาอีกจักหน่อยครับพอดีช่วงนี้
ติดโควิด
บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ ติดโควิดนำนะครับ ก็เลยได้แวะมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับ500ช่อว่าติต้นหนึ่งก็สิจงไว้ประมาณนี้แหละครับ ต้นละ4-5ช่อนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าไว้หลายกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวลูกมันสิบ่ใหญ่ครับ นี่ก็บ่แม่นสิดกโคตรว่านี่ อันนี้คือโอเคไปนี่ครับพ่อแม่นี่ซุ่มนี่
โอเคแล้วได้เลย
นี่นะครับบ้านใหญ่กำลังเขียวอยู่ คาดว่าผลประกอบการปีนี้ก็ น่าสิตอบรับดีอยู่ครับ ต้องรอฟัง กระแสสถานการณ์บ้านเมืองนะครับว่าสิเป็นจังใดมาจังใดนะครับช่วงนี้ ป๊าด เขามาทั้งที่ น้ำ อันนี้น้ำอยู่กลางๆสายนะครับช่วงนี้น้ำก็ยังถือว่าไหลดีอยู่ครับ ถ้าจัดการระบบน้ำได้ดีนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ พืชทะเลทรายว่าสิ พืชทะเลทราย ว่ามันเปิดใส่หลายบันไดเนี่ยครับ เปิดน้ำใส่หลายบันได อ๋อช่วงที่กำลังออกลูกนี่คือต้องอัดน้ำอย่างเดียวครับอัดให้ได้หลายที่สุดครับ อัดให้มันซุ่มไปเลยครับรู้สึกว่าตัวนี้สิโลนครับนี่ตัวนี้หรือว่าสั้นออกมันบ่นี่ ตัวนี้ห้อยสั้นออกได้นี่ มันต้องมีสปริงเกอร์ครับ เจาะท่อเลยครับเจาะท่อใส่เลยแล้วก็ถ้าอยากได้น้ำหยดก็ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เอาผ้านะครับผ้ามาพันไว้ห้อยตรงที่มันแตกมันก็สิหยด ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันสิบ่แห้งปานใดครับมันสิซึมไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ปิดแล้วนี่ เม่นนี่ แถวแถวพวกนี้ได้ปล่อยน้ำเต็มแล้วก็ปิดไว้นะครับค่อยๆปล่อยทีละสองแถวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อมีผู้ใดสนใจนะครับ อยากสิมาเบิ่งนะครับอยู่บ้านหัวโทนนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็ โฟร์แมนเพิ่นก็ใกล้สิเกษียณงานแล้วนะครับเพิ่นก็กำลังหาอาชีพ รองรับไว้อยู่หลังจากเกษียณไปแล้วนะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ จับตามองนะครับตอนนี้ก็คือ ราคาก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ สำหรับอินทผลัมนะครับตัวนี้สิเป็นสายพันธุ์ เอียงก่อนสยามS1นะครับสยาม S1 นะครับ เป็นสายพันธุ์ของ Made in Thailand นี่แหละครับ แปลงมาจาก KL นะครับ KL ผสมกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พ่นสวนนะครับตั้งพี่ เพิ่นกำลังห่ออยู่ ห่อถุงกันฝน โอ้ย จักหน่อย ต้นสูงขึ้นนี่สิ ได้เอารถอันกระเซ้าได้บ่ยกบดนี่ <laughs> พี่สวัสดีครับ
ผม
โอ้เพิ่นเลาะน้ำออกหมดแล้วตัวนี้
โอ้ยบ่เลาะจังใดเนาะ
<laughs>
แท่งก็แท่งคนทั้งแท่งถุงนั่นแหละ
อันนี้เพิ่นกำลังหุ่มฝ้อยอยู่นะครับหุ่มฝ้อยกันฝนมันบ่ครับ อันนี้
แม่นค่ะกันฝนกันแดดเนาะ
กันฝนกันแดด ก้อนนี้หุ่มฝ้อยเพิ่นก็หุ่มอันนี้ก่อนครับนี่
ถุง
หุ่มผ้ามุ้งนะครับ
กันแมง
กันแมงกันแมลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ่มฝ้อยอีกเที่ยวนึงนะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดยากพอสมควรนะครับบ่แม่นว่าสิกินง่ายปานใดครับ
โอ้
หลายขั้นตอนด้วยกันครับ
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเติบอยู่
ต้องสิรดน้ำใส่ปุ๋ยฆ่าหญ้าตัดหญ้าโอ้ มันมีเวลา
ที่สำคัญต้องเวลาเฮ็ดต้องระวังนะครับ เพราะว่าน้ำอินทผลัมนี่
โอ้คม
แหลมขนาดได้พี่น้องแหลมคัก
หันจะโดนไปหลายสิโดนทุกมื้อนั่นแหละอยู่กับมันก็ต้องชินนั่นแหละ
<laughs> โอ้ย
ปานเราไปหาหมอโดนทิ่มอยู่ซุมื้อ
<laughs> นี่เพิ่นเลาะออกหมดแล้วครับน้ำบ่ค่อยมีปานใด
ต้องเลาะออกอันเนี้ย พอเห็นก็กัดออกไปนำ
เมืองต้นนี่1 2 3
11ลายตัวนี้
4 5 6 7 8 9 10 11แม่นบ่ต้นนี่
11
ป๊าด
12ก็มีข้างหน่อยต้น12
ต้นนี้มาออกหลายกว่าหมู่แท้
มันใหญ่เด้ต้นสูงกว่าหมู่
11ช่อครับ11ทลายนะครับ
เขาเอิ้นอีหยังล่ะเขาบ่ได้เอิ้นช่อเอิ้นทลายเด้เขามีภาษาของเขาต่างหากนะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะมื้อนั้นน่ะเขาไปอ่านใน LINE กลุ่มบักคำจะตายถามเขาแล้วเขาว่าเขาเอิ้นเป็นอีหยังวะ มันบ่จำเลยอะเขาเอิ้นแต่ช่อแต่ลายจังซี้อะนะ
<laughs> เฮาก็เอิ้นตามที่เฮาเข้าใจแหล้วเนาะแต่ว่าเขามีภาษาของเขาอยู่แม่นบ่
เออ อันเนี้ยก็บ่ได้เอิ้นเป็นแง่งเป็นหยังเด้เขาเอิ้นเขามีภาษาของเขาอีกต่างหากไอ้ที่เป็
อืม อืม
นเนี่ยเป็นแบบนี้ภาษาเขาต่างหาก
อืมอืม
เขาก็บอกแล้วบอกอีกเขาเอามาว่าจำ <laughs> เอิ้นแต่ทลายเอิ้นแต่แซงไปจังซั่นน่ะนะ
<laughs> เออ ครับ
ภาษา <laughs>
ช่วงนี้ก็ เฮ็ด หมดมื้อบ่ได้ดอกพี่น้องมันร้อนครับ เฮ็ดได้แต่ยามมื้อเช้านะครับยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับแดดอ่อนๆ
ยามมื้อแลง
เฮ็ดกลางเว็นบ่ได้ดอกตายแดดพอดีคนเฮาช่วงนี้อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
เมาแดด
<laughs> ต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับแข่งกับแดด โอ้ยซอนี่มันงามคักพี่น้องเบิ่งไง มืดมืดน่ะสิมืดมืดเนี่ยอยู่ครับบ่เห็นเดี๋ยวผมสิอวยทางแสง อาทิตย์ให้เบิ่ง นี่ เป็นไดพี่น้องเป็นได อินทผลัมนะครับสยามS1 โอ้ โอ้นี่พี่น้องเบิ่งตัวนี้แห้งหน่วยใหญ่ครับโอ้นี่ เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มหน่วยใหญ่แล้วนี่เห็นป่ะพี่น้อง นี่แหละครับ ช่อหนึ่งประมาณสิเอาไว้ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าถ้ามันลูกออกมามันก็สิหน่วยงามนะครับ เอาไว้แหย่กันหลายก็บ่ดี ลูกมันสิน้อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเบอร์โทรอย่างผู้ใดสนใจนะครับติดต่อก็ ผมจะไว้ใต้คลิปนะครับ ให้โทรมาถามเพื่อนเอาเองโหลดเลยครับรายละเอียด มื้อนี้ <laughs> กลับก่อนครับมื้อนี้สิเมื่อก่อนฮ้อนแดดฮ้อนโพด เดี๋ยวจังสิมาให้เบิ่งใหม่นะครับตอน ที่มัน สุกพุ่นละถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวมาถามสอบถามเพิ่นโลดผู้ใดอยากฮู้หยังก็ ปลูกจังใดเฮ็ดจังใดนะครับ แล้วก็ปัญหาของอินทผลัมคือหยังนะครับ ให้ปุ๋ยหยังให้น้ำจังใดระบบนะครับมีหลายอย่างนะครับ สัวสิได้มาเป็นสวนเป็นต้นใหญ่ปานนี้นะครับสัวสิออกผลผลิตนี่ หมดไปหลายบันไดลงทุนไปหลายบันไดนะครับ ก็เป็นพืชทางเลือกอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังสนใจอยู่นะครับ ครับพาไปเบิ่งเจ้าของสวนครับ ครับเจ้าของสวน
บ่ย่านดอกโควิดอ่ะย่านแตะแดด
<laughs> เหลืออีก3 ปีครับเนี่ยครับที่เกษียณแล้วครับ
ย่านแตะโควิดหลายวะ
นี่แหละครับอาชีพหลังเกษียณน้องเพื่อนครับ อยู่น้ำสวนน้ำหยังไปครับ สำบายครับสำบายใจครับไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายน้ำไผนะครับ ตกแรงมากก็ถอนนะครับ <laughs> ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดแต่เช้าเอากับยามมื้อแลงนะครับ จักหน่อยก็เปิดเพลงฟังตัวบัดนี้ โอ้ยสบายหลายพี่น้องเอ้ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็พ่อไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้นำเด้อพี่น้องเด้อ มีอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังนะครับอยากเบิ่งแบบใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะได้ ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ